และขอวันทาแฟนทุกคำที่มานั่งมาฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกันหลายล้นมาฮอบกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเรือหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยเร่งเชียร์โอ้ยโอ้ยนี่นะ องค์อินทราคือนามข้า และอีกมากมายเทวา และนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มามือนี้ มีหลายองค์ยังบ่ฮู้หมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ว่ามาคมพระเจ้าค่ะ
พ่ออินเอ้ย เอิ้นลูกเต่าเทวดานางฟ้ามาแบบนี้ มีเหตุด่วนอีหยังน้อเพิ่นจังได้เอิ้นมาจังซี่น้อพ่ออิน
ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามือนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์นำพอแล้วต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกตอนนั้น
ไปแล้ว
พ่ออินเอ้ย เสียพวกลูกๆเทวดานางฟ้าลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย บ่ไปบ่ได้บ่พองอิน
แล้วก็พระองค์ บ่ได้เด้อลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพ่อ พวกเจ้าสี่องค์ เฮ้ย พวกเจ้าสี่องค์ พ่อขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นอย่างที่สั่งไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ละพระองค์ เอาไม่ก็ได้
ว้าวไม่บังดู
เป็นอย่างก็ไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ละพระองค์ เทพธิดามาอยู่ไกลก็เลยตื่นเต้น
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้าย ใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
สวัสดี
เราพวกมอมฉันแล้วไหมคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดดีกว่าไหมคะ
ได้ไปแล้วเนาะ พอใจพวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
บ่ไปเกิดที่เมืองยักษ์มาได้บ่ไหมคะพระองค์
บ่ได้ไหน เพราะว่าพวกเจ้ากินอยู่เมื่อคืนหุ่นจะคือยักษ์แล้ว
กินอยู่วัดขึ้นกับใจเกือบดูได้กันอยู่ได้ค่ะ
ขอเดชะพระเพคะ
หยุดก่อน
อย่างพระเพคา
ก่อนมึงจะพูด
เดี๋ยวกูถามมึงก่อนพระเพคานี่คืออย่าง
มันใส่สุดมือเดียวมันเพข้างเลย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
หยุดก่อน กูขอถามมึงก่อน
จ้ะ
อีไดนอนอยู่ในเต็นท์มึง ผู้หญิงคือเถ่าแท้ มึงมักแนวนี้มันบ่
ข้าของเขาเอาบุญละวง
เลอะ เอาถามมา
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันขอลงไปเกิดเป็นหมาเลยพระเจ้าค่ะ
แต่ว่าหนามันคือหมาเลยได้อล่ะ
อย่าเกิดไว้เป็นตึมค่ะพระเจ้า
เป็นหยังจังอยากเกิดเป็นหมา
เขาก็มีกินขี่ก็ได้พระองค์
ส่วนเสี่ยนนท์กับเสี่ยบี้ไปนั่นเด้อ
เอา
เทพธิดารัตนาพร
เพคะ
แล้วเจ้าล่ะรู้สึกยังไงมารับไก่บาทเจ้าของ
ดีใจจ้ะ
ดีใจ แต่ว่าพ่อนี่พ่อดีใจเลย
เป็นหยังค่ะ
เพราะว่า แม่หน่อยตัดสุดมา4-5 สุด แล้วเหตุไฉน เจ้าถึงใส่แต่สุดเก่าสุดไม่เจอคือว่าใส่
มันหัวซิปมันแตกจ้ะ
บ้านเจ้าของใส่สุดใดก็ได้ดอก
เหตุไฉนสิบถึงแตก กินหลาย
โอ้ยบ่หลายดอกจ้า
เอาละ พอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์แล้วกัน ส่วนพอนี่สิเดินทางไปหนองสองห้องแล้วก็ไปกองฉลากต่อ
โอ้
เพราะว่ามันใกล้มือแล้ว16พ่อต้องไปล็อกได้หรอ
บอกพระเจ้าค่ะ
แมน
อุ้ยผู้ขาจะให้แก้ความฝันให้อยู่ผู้ขา
มึงก็ถามกูในที่ตัวไหน
บอกให้ผู้ขาแก้ความฝันก่อน
แก้มา
ผู้ขาฝันว่ายายไล่ไต่มันตัวไหนฮือ
พ่อจักโตแน่จ้า
ฮะ
จักโตแน่ สามตัวตรง
ตัวไหนล่ะ
โอ้โห
แซมซี่เลยแซมซี่เลยตัวไหนมือนี่
ฮะ
แซมซี่เลยตัวไหนมือนี่
โอ้ย
เพิ่นถามพระอินทร์ทีเดียวนี่
เออ
เอาละเอาละ7 4 3ไปก่อน
คือเฝ้าไปแต่พระองค์ เออพระองค์ เฝ้าไปใส่เนาะ
พ่อไปใส่พิษแมงบอก
ได้บอกมึง ไปพวกเราเตรียมตัวเบิดบุญแล้วลงสู่เมืองมนุษย์ แล้วแต่บุญกรรมไปที่เป็นผู้โชคดี ฝากร่วมสมรอยนายก่อนลำดีเพลงโดยฮอตดี้ทวีศักดิ์
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมยง ดำรงความ รับไปอะไรนั่นบัดหาเช่า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยังไกล เมื่ออะไร ให้นั่งหวน ส่งคืน อย่ารอ สา เอาพี่น้อง ลุกป้อนลุกยาวน้ำกันครับ
เดี๋ยวสลา
สอนผู้สาวหน้าเวทีเนาะ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายเอาสโลว์ครับอาจารย์ สายวันที่14 กุมภาพันธ์นั่งตำนองยืนเส้นที่ถือดอกไม้ไม้สีแดงคิดผดหวังเอานั่งด้วยกันได้เอาโมทุกตังตังยิ่งยิ่งรักนั่งจำได้หรือว่าลืมนอสาธุเดือเป็นพอมันเป็นแต่ไทย หัวใจพี่มอบในนางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตละของพี่สบายเพราะเป็นประตังหมายจังก็ยอมน้องเมื่อใดสิลนเมื่อใดสิพ้นละต้องตามคนฟ้ากระตายยังปรารถนากระตายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน เมื่อสิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันในเขาช่างเจ้า จงคืนมา ขึ้นมาบ้านหลังเฮือนสั้นมันเก่าขึ้นมาบ้านหลังเฮือนสั้นมันเก่าเขาเป็นแต่เจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนังให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนังขั้นก็หมายหัวใจส่งขึ้นนางนองให้ส่งคืนเดินนางนอง ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ฝากลงส่งต่องานก่อนลำมีอีกหนึ่งเพลงหนุ่มน้องใหม่เสียงอมตะ มานะเพชรบ้านแพง
ไอเกิดไม่ทันสมัยทำให้ลืมโน คนจึงเตี้ยคงสาวไม่ในยุคดวงแค่เขาชอบคนสูงส่วนสั้นสมาร์ทแน่ปล่อยคนแมนแทนแต่อายเสียใจเรื่อยมา จะเดินไปไหนใครเห็นเปิดบักเตี้ยคำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยสินะ เป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สูงมือ ใคร
เพลงต้นน้ำเพชรบ้านแพง
โอ้ยเดนะเป็นคนเตี้ยคือไอ้นั้นเสียนอเจ้าคนเด่นแม่นางเอ้ยมากระเด็นว่าอายไปแนวน้องมันเย็นใจไอเด่นทวิน คนใดใจไอ้ดิ้นขมิบทักคนใดเขาก็ไม่ใช่ไปกับเขาเดียวอ่อนเพลียหัวใจเหมือนกันเธอกำลังพันละไอ้กันก็สู้สมรู้นะมาลุงมีแต่คนมาสูงเตี้ยต่ำเป็นรอจะรอเพิ่มเติมสดใสให้ดูสมาร์ทสาวมาเก่งรอถ้าใส่ปุ๋ยไอ้จะมาขัดคอถ้าใส่ปุ๋ยไอ้จะมาขัดคอไอ้คงไม่รอสาวมออินทา เป็นท้องฟ้าตกแต่งลงมาเทวดามันเกียไอ้ได้เป็นคนดีคนเอียงคนเกินบ่สนก้มหน้าสาวยังสาวบ่สนใจก้มหน้าสาวยังสาวบ่สนใจหันไปซอบสาวใดกันบ่มีทางตุนเห็นหุ่นปะขาวก็เดียวเจ้ากะเลียวหาไปทางอื่นปล่อยเทียนลงพื้นมองคนยืนควงคู่เดินมาปวดใจนักหนาเพราะเกิดมาเตี้ยจนเสมอเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาว ฟังเสียงเอิ้นผู้สาวยังเอิ้นหลายเอิ้นไอ้เตี้ยแม่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเตี้ยผู้ชายบ่ใส่มีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นลูกตนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นลูกตนกาวยังสมบูรณ์มาใส่และคนเตี้ยมาซอยเสมอ ลำเพิ่นเตี้ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องเสี่ยบี้ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ